เราได้เราได้กัปตันแล้ว
โอเค
แต่จะว่าไปมันเหมือนขาดนะ
ขาดสิ
เราเหมือนขาดแบบผู้จัดการน่ะ
ปีนี้ก็มีเหมือนเดิมนะฮะขาดผู้จัดการทีมไม่ได้ครับและผู้
อ๋อ
ใช่
จัดการทีมก็ยังเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยของเรานั่นคือพี่แอนทองประสมและคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณขอเสียงหน่อยแล้ว
เย้ ซึ่งวันนี้
เขาไม่ได้มาเขาไม่มา
ไม่มา
เขาติดภารกิจ
ไม่มา ถูกต้องคุณเจนนี่ก็ติดภารกิจตอนนี้เล่นสกีอยู่ที่ฮอกไกโดนะครับ
ใช่
เออ
สนุกสนานอยู่
ถูกต้อง
คุณแอนทองประสม
เป็นไงฮะ
ค่ะ
เล่นพิลาทิสอยู่ตอนนี้ยังไม่มา
นี่ไงนี่ไง
ใช่ยังวิ่งไม่เลิกเลยพี่แอนตอนนี้ยังวิ่งอยู่ยังไม่หยุด
วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะให้คุณทั้งสองคนเป็นคนเลือกผู้จัดการทีม
อ่
ครับ
เออ
า
คุณอยากได้ผู้ใครเป็นผู้จัดการทีม
ว่า
จริงๆผมสองคนนี้ใครก็ได้เพราะว่าเขาฟิตทั้งคู่
อ่
อ๋อ
เขาแบบว่า
า
โอสายกีฬาไง
แข็งแข็งแกร่งทั้งคู่
ครั้งที่แล้วเจนนี่เทียนโพสุวรรณคว้าชัยใช่ไหม
ใช่
อ่าปีปีที่แล้วปี
ใช่
อะไร
ที่แล้วใครอยู่อยู่
ใช่ไหม
อ่า
ทีมอะไร
ปี
อ่า
ทีมอะไร
ที่แล้วคือคุณเจนนี่อยู่กับคุณเกต
อยู่กับเกรซ
ใช่ผมอยู่กับคุณ
ค่ะ
อ่า
เจนนี่คุณเจนนี่ได้
เออ
ผมอยากอยู่กับพี่แอนเหมือนเดิม
อ่า
เพราะว่า
เพราะว่าตาม story แล้วปีนี้ผมต้องกลับมาล้างแค้นครับ
อ่าดูซิว่าจะได้
อ่า
งั้นมาลุ้นกัน
ไหมโอเคพร้อมไหมฮะ
พร้อมอยู่แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วล้วงครับ
อ่า อย่านะอย่ามาเกา
ตรงลูกบอลจะมี
อย่ามาเกามือผมนะเอาเลยอันนี้เลยนะ
A คือพี่แอน แล้วก็ J
เอานี้เลยเอานี้เลย
เอาเลยไหม
เอายัง
มั่นใจไหม
เอายัง
ได้เอา
เอาเลย
เอาแล้วหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เอ๊
อ่า
เจนนี่
ทีมสีฟ้าได้พี่แอนทองประสมครับสีพีชได้คุณเจนนี่เทียนโพสุวร
พี่แอนพี่แอนพี่แอน โอเค
เย
รณ
้
อันนี้ไม่ได้ล็อกนะไม่ได้ล็อกไว้นะไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อก
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแม่ล็อกแม่ล็อก
อันนี้คือตามคาด
ถูกต้อง
รู้สึกยังไงว่าคุณคุณได้พี่แอนเหมือนเดิม
มันเป็นชะตากรรมชะตาลิขิต
ต้องอยู่ด้วยกัน
ต้องอยู่ด้วยกัน
ตลอดไป
ครับ
<laughs> วันนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้มานะ
ยังไงคะ
ครับ
แต่เขาฝากทักทายทุกๆคนมาด้วยผ่าน
อุ้ย
อ่า
ผ่าน วี ที อาร์ นี้ฮะไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
เชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแอนเองนะคะ ปีนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งปีที่ได้รับเชิญให้ไปเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล ของงานครบรอบช่องสามอีกปีหนึ่งนะคะซึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็ได้รับเชิญไปเป็น ผู้จัดการนั่นแหละแต่ก็เสียหน้ามากเพราะว่าพ่ายแพ้ยับเยินนะคะแล้วก็ปีนี้แอนก็เลยอยากที่จะมาแบบแก้มือนิดนึงว่า ขอชัยชนะมาให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังไม่รู้หรอกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องถูกจับฉลากได้อยู่สีไหนทีมไหนลูกทีมเราเป็นใครแต่ก็ขอฝากคุณเกรซพลินทร์กับคุณบอยปกรณ์นะคะว่าช่วยทำตัวเองให้ฟิตฟิตแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแอนต้องไป ต้องไปลุ้นกับคุณเนี่ยแล้วคุณไม่แข็งแรงอ่อนแอกันมากเลยฉันเสียหน้ามากๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวอายเจนนี่เดี๋ยวเจนนี่มันถล่มเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง firm มากรอบนี้นะคะเราประมาทไม่ได้เราต้องเอาถ้วยกลับมานะคะมันปีนี้มันต้องเป็นของเราเอางี้ดีกว่าก็ไม่มีอะไรค่ะจะยังไงต่อให้เราจะแบบฟาดฟันอยากได้เป็นแชมป์ก็เหอะแต่เราจะเล่นกันด้วยความสามัคคีนะคะยังไงปีนี้ก็รอดูความสนุกกับงานฟุตบอลช่องสามที่เราจัดขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะคะแล้วเจอกันค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่แอนด้วย
เปลี่ยนผู้จัดการทีมทันไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกโดนกดดัน
เขาบอกให้คุณฟิตกันทั้งคู่เลย
เขา ใช่คุณฟิตไหมเนี่ยคุณฟิตไหม
เฮ้ยผมโอเคเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้หันไปถามโอ้โหฟิตนะเนี่ยผมอะฟิตอยู่แล้ว
โอ้ยผมฟิตอยู่แล้ว
เออเออ
ไอ้พวกฟิตไอ้พวกนี้มันพวกฟิตช่วงบน
ธรรมดาที่ไหน
มันต้องแบบ
แล้วคุณอ่ะ
แล้วแล้วเราอ่ะ
ผมเก่งช่วงล่าง <laughs> ไม่ฟิตเก่งอย่างเดียว
อ่ะยังมีอีกหนึ่งคน
เออ อ่า
ครับ
ผู้จัดการทีมเจนนี่ของเราอ่ะไปดูดีกว่าว่าพี่เจนนี่จะว่ายังไงบ้างค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะเจนนี่นะคะ ผู้จัดการทีมที่พาทีมปีที่แล้วชนะมาค่ะ พี่ก็ฝากถึงน้องๆนะคะ ที่จะมาอยู่ทีมพี่ในปีนี้นะคะ พี่ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับน้องๆไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะปีนี้นะคะ ชนะอีกปีหนึ่งแน่นอนค่ะ แล้วฝากถึงผู้จัดการทีมอีกทีมหนึ่งด้วยนะคะ กัปตันทีมไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นสีอะไรนะคะ แต่คุณพี่แอนทองประสมเนี่ยปีนี้เหนื่อยอีกปีนะคะ sis และทราบมาว่าปีนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ เพราะกัปตันเราเนี่ยไม่ได้มีแค่บอยกับเกรซนะคะ แต่จะเป็นใครนั้นขอส่งต่อให้พิธีกรบนเวทีเลยค่ะ
นี่เทียนโพสุวรรณครับทุกคน
งงมาก
นี่คุณ ฉันพูดตรงๆนะฉันหมั่นไส้การเอ่อพูดของเขามากเลยอ่ะ
แล้วไม่ใช่อะไรฉันหมั่นไส้หรือป่ะหมั่นไส้ฉาก
ยังไง
ใช่
เออ
เธอเวลา
background
เวลาเธอไปเล่น snow หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
นี่อยู่อยู่ในบ้าน in house นะใส่หมวก
ใช่และ
คือ
เชิด
ใช่แล้วฉันอยากรู้ในห้องเธอมีฮีเตอร์จ้าเธอใส่หมวกพรมทำไมจ้า
เออขิงแอน
ร้อนจ้า
ขิงแอนทองประสมมากฮะจริงๆแล้วไม่ใช่นะจริงๆเป็น
เชิดมา
green screen
อ๋อเป็น blue screen ใช่ไหมอ๋อโอเค
แล้วแล้วทีมงานของคุณก้องทำให้
เออ
อ่ะ